กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กับสบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิใส่ยมใส่ยา สโลมใหญ่ของเจ้าบ่น่ะ
เอาสายมันนี่
โอ้ สายมันบ่มี
เอาสายมาให้บ่
เออ
สายในนี้ สายบ่ได้มีได้อันนั้น
เออ เขาบ่จัดสายให้เนาะ
มันบ่จัดสายให้นี่ สายมัน
ใส่ยาอยู่เฮือนนี่พี่น้อง
เอาไว้นี้ ถ้าจะใส่
เบิ่งดู
ใส่ได้
ยานี่แม่นเบิดนี่พี่น้อง
เออ มันผสมยาพอแห้งแล้วนะหั่นเขา
โอ้ กล่องน้อยๆ ให้ได้
มวนนี่
แต่ละกล่อง
แล้วเบิดแล้วนะ มันอยู่ในนี่ มันหลักการของเขามาแบบนั้น
เขาให้ใส่ลองเบิ่ง 6 มื้อเขาว่า ของมื้อที่ 7 วานนี่เด้
บัดนี้
เขาใส่ให้วานนี่
เขาว่าใส่แล้วไปหาเขาอีก
เออ กินยาเบิดให้ไปหาไปตรวจคืนอีกได้ คันบ่ถืกเขาสิเอาตัวใหม่ให้อีก เขาสิส่องเบิ่งอีกหั้นนะ เขาติดตามอาการหั้นนะ
ใช่
คนเซานะหั้นนะหลายคนแล้ว
เขาเคยปัว
โฮงหมอหูโฮงหมอตาโดยเฉพาะเลย
มันเคยพ้อเคยพบ มันก็ไปเขา เสียแน่เงินก็ได้เด้อ
เสียหั้นแหละ
เจ้าไปปัว ห้วย เงินมันบ่ได้นั่นแหละ คันบ่ปัวเนี่ยมันบ่ได้เซาได้เด้อ อย่าไปย้านเสียมัน
เบิดเป็นล้านพู้นแหล้วเมื่อวาน
นั่นแหละ แค่ไหน คันบ่เบิดปานนั้นมันก็บ่ได้ได
เขาเฮ็ดคักได้ เขาก็ได้ จัดยาให้ก็ได้เสียเงินอีกแล้ว แล้วเขารอบแรกก็เสียอีก จัดยาให้บัดสิมาก็เสียอีก
แค่ใด แค่ใด
แม่น
สิเว้าให้
ไผก็ว่าแพงอยู่หากดีนะหั่นน่ะ
แพงก็จำสมเขา เขาเคยปัวนี่แหละ มันก็แพงนั่นแหละ
แพทย์พื้นบ้านพี่น้อง พอแก้ไขได้
แก้ได้ เขายังได้ เฮามันบ่จักคือเขา เขาน่ะหมอหูโดยเฉพาะ ไปใช้นอกไปถอดมันต้องถอดสองป๋องเลยมันถึงได้
หากยาอันเดียวกันบ่ปู่
นะ
อันเดียวกันยานะ
อันเดียวกัน
ป้าแต่พี่น้องเอ้ย สิใส่สโลมให้เพิ่น เขาให้ใส่มื้อละสองกล่องเนาะ
ใส่มื้อละสองกล่อง
พังเบิ่งอาการยายไปเรื่อยๆนะพี่น้องเอ้ย ไปตรวจเมื่อวานนี่เขาก็ว่าอันน้ำเหลืองอักเสบค่ะ เพราะว่าเขาตรวจเบิ่งเมื่อวานนี่ คันใส่ยมใส่ยาแล้วก็เซา เพิ่นว่า ก็เว้าตามเพิ่นนี่แหละพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่จัก เอาบ่กางเป่า เอาบ่ ได้บ่ ได้บ่นำเจ้าน่ะ นี่นะ นี่มาแก้เอาเสือกนี่นะปู่ นี่เสือกนี่ กำลังสิแทงสโลมอีกพี่น้อง อาการของยายก็ยังเจ็บอยู่ บ่แม่ ยังมื้อคืนนี่บ่ได้หลุดผ่อนเลยบ่ ฮะ บ่ได้หลุดผ่อนเลย เจ็บคือเก่า
หักหน้ามันจะขุ่นนะ
ขุ่นออกมาบ่ ก็ดีคือกันแล้วเนาะปู่ มันออกมาเนาะ ที่ว่ามันไข้วานนี่นั่น น้ำหนองน่ะเบ่งอึ่งลึง
ไข้เป็นตุ่มบ่ มันไข้
ตั้งมันเบ่งเมืองเยืองเลย หูเจ้านั่น
ฮะ
หูเจ้าน่ะตั้งมันเมืองเยืองเลย หูเมืองเยืองอยู่ โตอัน โตข้างเจ้าเจ็บหั่นเด้
เป็นเนือนๆ น้ำ
เออ
เป็นน้ำ เป็นน้ำ
มันเป็นเมืองเยืองอยู่ มันบ่ได้แตกได้หยัง แบบมันโพงเป็นหนองหมไปหั่นเด้ แบบนั้นแหละ หูน่ะจนสิบ่มีแล้ว
เบื้องนี้เด้
เบื้องนั้นน่ะบ่มี เบื้องนั้นน่ะ ธรรมดา เป็นเอาแต่เบื้องเดียวน่ะ
แบบมันเป็นโพรงไปนะ
เออ มันโพงไป มันบ่ถึงนะว่าสายนะ นี่นะ ปู่เลี้ยง เรานอนอยู่ข้างผาเนี่ย เขาผูกวางนี่โลด
นี่นะ มันถึง
เออ กำลังสิแทงพี่น้อง กำลังสิแทงสโลม กำลังสิแทงสโลม มันบ่มีสายเนาะ เขาก็บ่จัดสายให้เนาะ วานนี้เนาะ
โอ้ย เขาบ่ได้นั่นปานนั้นดอก เอาเองบ่เฮ็ดเองมันบ่ได้ดอก
เอาไปเบิดละบ่ ต้องได้ใส่เลียนมื้อ เพราะว่า
การเอง
ก็เขาสิจัดสโลมให้นี่ กินยาก็ยังบ่ไข้เด้ เขาละเอายาต้านเชื้อโดยเฉพาะได้นี่เนาะปู่เนาะ เขาจังจัดให้นี่ ให้มาใส่อยู่เฮือน
ตัวนี้เขาสลาย สลายหนอง
เขาสิสลายหนองน่ะ แบบมันผุมันเหยื่องเลย เมื่อวานนี่นะ จะเบิ่งอยู่เขาส่องนะ จะเบิ่งอยู่บ่
บ่ฮู้จัก
ป้า มันเหยื่องขาว แม่น้องแก้มบุ๋มถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย หาว่าปลูกสะพักกะตูผู้ดีกว่าผู้ ย่านลักมันเข่งโพด ก็ย่าดอกมันบ่เฮิงดอกเนาะ เออ ปับปับปับคราวเดียวแล้วก็เบิด คือวานนี่แหละ บ่เฮิงปานใด
อยากให้คลำในนึง เพิ่นอยากก็เลยเว้าบ่ได้
คลำยัง บ่ปู่
หมากหุ่งนั่น สุกก็บ่อยากให้กิน
เออ เพิ่นอยาก
ยางของมัน
ย่านสุนะ
ยางนั่นเวลา เออ กินเข้าไปแล้วยางของมันน่ะมันคัน
โอ้ เออ เออ แม่นความเจ้าอยู่
แพ้ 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 คนนี้นั่น
เพิ่นสิใส่น้ำสโลมพี่น้องเอ้ย
เขาบ่อยากให้กิน
ถุงยาเพิ่น
มะฮุ่งสุก
อันนี้คือยาหมอจัดวาน
กล้วยน่ะเขาให้กิน
กล้วยน่ะมันหวาน ยายน่ะลาวบ่กิน
บ่ แบบบ่หวานมันก็มี มันบ่หวานสรุปแล้ว
เด้นี่ต้ม กล้วยต้ม
กล้วยมันเป็นลักษณะแบบส้ม เอากินเข้าไปแล้วมันส้ม มันจะวิตามินซี มันบ่ได้พิษหยังดอกกล้วยนะ ตัวมะฮุ่งน่ะก็พิษยางมัน
มะฮุ่งสุกเขาได้ทำยา
อันนั้นแหละ อันนั้นแหละมันจะพิษ มันคัน จักหรือบ่ ถ้าบ่เชื่อเจ้าขูดเบิ่งแขนเจ้านะ มาทาเจ้า สุกก็มียาง ฤทธิ์ของยาง โอ้ บ่ธรรมดา พุ่ง กล้วย อยากให้กิน ซื้อกล้วยต้อกินบ่ กล้วยหอม กล้วยต้อ กล้วยแบบน้อยๆ หอม อันนั้นหวาน
กล้วยน้อย กล้วยหอม
กล้วยต้อซื้อมาให้ลาวกินเบิ่งจัก 4-5 พันกีบ ลองดู นั่นเรามัก อันนี้รู้จักอยู่ว่าเรามัก ก็เลยบ่ได้หา
แบบมัน แบบเป็นถั่วมันบ่แบบนี้
ถั่วหูหู
ถั่วว่า
มันอักเสบอะเนี่ย
เฮ้ย
ไปรุ่นก่อนนี่มันสิบ่หลายปานนี้ ไปรุ่นวานนี่นะหลาย มัน
ของเขาเบิ่งตาเก็บ
เจ้าหยอดยาลงไป คล้ายแบบว่ามันบาด มันหยัง มันเป็นหนองอะนะ มันเลยออกฮ้อนบัดนี้ เจ้าก็บ่ได้อยู่ได้นอนจังว่า เพราะว่ามันบาดเนาะปู่
เป็นแผล
กำลังสิใส่น้ำยาสโลมพี่น้อง เฮ้ย แทงตลอดเลยแหละ สายต้องเอาสายเก่ามันแหละเนาะ คู่มื้อเนาะ
เออ สายเก่านี่นะ บ่ได้เอาออก เอาแต่เปลี่ยนตัวนี้
เพราะว่าใส่คู่มื้อ แม่น เปลี่ยนแต่เข็มหั่นล่ะ
เข็มมันก็บ่แพงเลย ขวดเปลี่ยนแต่เข็ม ถ้าเขาไปซื้อตรงนอกเลย บ่แพงหรอก 1,000 กีบ 1,000 ปลาย 2,000 ไปนะ มันแพง อยู่ดวงนะ ของข้อยก็มีหลายดวงอยู่ เลยว่ากัน
เจ้าเอามาใส่โลด เขามีหลายดวง มีฮอดบ่ เจ็ดแปดดวง
เออ ฮอดอยู่แล้ว มันอยู่ในถุง ปเตอร์
ไปหาให้หน่อไม้
อืม
บ้านไปบ้านเจ
กำลังแทงฮะ
โอ้พื้นว่ายากยุ่งยากหลายอย่าง
อืม
คือพวกคอยความเนี่ยก็โอ้ย เขาอยากให้ถ้าผู้คิดมันก็เกินไปโพดมันเลยลำบาก
ยังในเกี่ยวในมือ
โอ้ยเขานี่ผู้จบเพิ่นเอาไทยบ้านมาโหมื้อนั้น
อืม
เพิ่นเอาเพิ่นดิ
เบิ่งติดตามอาการยายไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อว่าอาการของเพิ่นสิเป็นแนวใดเนาะให้คอยเพิ่นสวงเพิ่นเศร้าหั่นแหละคลิปนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปนะพี่น้อง
กำมือ
กำเข้าแม่มือนะไปเถอะได้กระแทงแต่เลือดจนสิบ่มีเลือดพุ่นนะว่า
แต่โลกมันอันนี้มันต้านเสื้อไอ้กระป๋องเนาะ
อืม
ต้านเสื้อหั่นแหละยายว่ามันออกมาจากขุนๆแล้วว่ะตอนนั้นมีแต่น้ำเหลืองไหลแบบออกมาบัดนี้อยากขุน
ฮะยัง
ๆไปเลยพี่น้องพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย